เทคนิคการดุลรูปบนหน้ากระเป๋าหนัง สัดส่วนเป็นองค์ประกอบสำคัญ การกรีดลายเป็นสิ่งที่ควรคำนึงมาก การใช้น้ำในการร่างรางแบบอยู่ที่น้ำมากน้ำน้อย แสงเงา สัดส่วนของกระเป๋าต้องได้ รูปทุกรูปที่ตอกลงบนเครื่องหนังต้องให้ดูเป็นธรรมชาติ ไม่ให้ดูแข็งกระด้าง หรือเส้นแตก และการตัดเย็บแพทเทิร์นก็เป็นส่วนสำคัญ อัตราส่วนทั้งหมดรวมๆเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึง และสิ่งที่ยากที่สุดของการทำกระเป๋า คือใจต้องได้ ความนิ่งต้องได้ ความรักต้องมีนะ อยากบอกให้น้องรุ่นใหม่ที่จะรักในงานแฮนด์เมด